ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสืบสานโครงการอนุรักษ์เต่าทะเลหายาก ในพื้นที่เกาะมันใน และภายในจังหวัดระยอง ซึ่งนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากที่ใกล้สูญพันธุ์แล้ว ยังเป็นการสื่อสารให้สังคมโลกได้รับรู้ถึงว่าไทยตระหนักและชัดเจน ในการทำการประมงอย่างเข้าใจปัญหาสิ่งแวดล้อมติดตามในสารคดีเทิดพระเกียรติ โครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล
การพบเต่าทะเลบาดเจ็บในช่วงชีวิตของการเป็นชาวประมงของนายอนุชาจันพลาม พบเจอเต่าทะเลบาดเจ็บมากกว่า 20 ครั้ง สาเหตุการบาดเจ็บส่วนใหญ่มาจากเครื่องมือประมง บางตัวป่วยเกยตื้น เนื่องจากการกินขยะเข้าไป
บางตัวมันก็ติดอวน ผมเก็บมาเป็น10ตัวแล้ว คือว่าชาวประมงบางทีเจอเต่ามันป่วยเชือกติดเชือกมั่งเนี่ยบางทีแขนปีกมันขาดอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเก็บมาให้ที่นี่ มันจะมีโรงพยาบาลสัตว์หายากอยู่เขาจะเก็บมาให้มาดูแลเขาจะมีหมอประจำอยู่ที่นี่เลย ตรงนี้มันเป็นศูนย์ของ ก็มันอยู่แล้วก็มาแปลงเป็นโรงพยาบาลสัตว์หายาก
ตลอดแนวฝั่งทะเลอ่าวมะขามป้อม จรดปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยองนี้ พบเต่าตะหนุและเต่ากระขนาดใหญ่อายุเกือบ100 ปี รวมทั้งสัตว์ทะเลหายาก จำพวกพยูน โลมา ว่ายเวียนให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง จึงนับเป็นความโชคดีของกลุ่มประมงพื้นบ้าน ที่มีโอกาสช่วยเหลือสัตว์ทะเลเหล่านั้น เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการรักษาและฟื้นฟู
ก็มีเต่ากะเต่าตะหนุที่เนี้ยมีสองสายพันธุ์อยู่ตรงนี้ ตะหนุกับเต่ากะมันจะอยู่ในบริเวณเกาะมันเกาะทะลุ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นจะห่าง3 ไมล์บางทีก็เจอตัวใหญ่ๆ ที่นี่มันมีเยอะมันมีเต่าอนุรักษ์เกาะราชินีอยู่ รัชกาลที่9อยู่อนุรักษ์อยู่เราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์เป็นสัตว์สงวนแล้วเราก็ต้องช่วยกัน สมัยก่อนคนก็ไม่รู้คนนี้ก็เอามากินมั่งอะไรมั่งเงี้ยก็มีแต่สมัยนี้ไม่ได้กฎหมายเด็ดขาดด้วย
ระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร จากอ่าวมะขามป้อมถึงเกาะมันใน คือศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ทะเลหายากเกาะมันใน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระราชดำริให้ดำเนินโครงการอนุรักษ์เต่าทะเล โดยได้พระราชทานเกาะมันใน ซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ ให้จัดเป็นศูนย์กลางอนุรักษ์และเพาะขยายพันธุ์เต่าทะเลพระราชทานชื่อว่า โครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล ก่อกำเนิดขึ้นในวันที่ 11 สิงหาคม 2522
คือตัวโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2522 นะครับโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้พระราชทาน เกาะมันใน นะครับให้เป็นสถานที่สำหรับจัดตั้งตัวโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับ แล้วโดยมีวัตถุประสงค์ในการที่จะ เพิ่มจำนวนประชากรเต่าทะเลนะครับมีการเลี้ยงอนุบาลลูกเต่าแรกเกิด จนถึงอายุ 1 ปีนะครับแล้วก็มีการติด เครื่องหมายแล้วก็ปล่อยกลับลงสู่ทะเลไปนะครับพระองค์ท่านประสงค์ให้มีการศึกษาวิจัยด้านเต่าทะเลนะครับรวมทั้งสัตว์ทะเลหายากนะครับพัฒนาให้พื้นที่เกาะมันในเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์นะครับให้คนเนี่ยมีความรู้สึกหวงแหนในทรัพยากรเต่าทะเลครับ
ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกและโรงพยาบาลสัตว์ทะเลหายากนอกจากจะทำหน้าที่รักษาฟื้นฟูวิจัยพันธุ์สัตว์ทะเลหายากและต่อยอดแนวพระราชดำริในการพัฒนาเกาะมันในให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เต่าทะเลแล้ว ยังเป็นการทำงานร่วมกับชุมชนในการยึดมั่นแนวทางการทำประมงอย่างไม่ทำลายล้างใช้เครื่องมือประมงที่เหมาะสมมีความรู้ความเข้าใจในการช่วยเหลือปฐมพยาบาลสัตว์ทะเลเบื้องต้นภายใต้การทำงานของกลุ่มธนาคารปูไข่ในชุมชนประมงต้นแบบอ่าวมะขามป้อม
ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมักจะมีแนวคิดในการอนุรักษ์ทำประมงโดยที่ไม่ได้รับผิดชอบมีการติดตัวเต่าทะเลอยู่บ่อยๆเขาก็อาจจะกีดกันทางการค้าได้การที่พระองค์ท่านมีโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2522 เนี่ยก็จะเป็นข้อต่อรองว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการอนุรักษ์เต่าทะเลในระดับสากลเหมือนกันเป็นระดับนานาชาติที่ ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าประเทศที่เจริญแล้วที่เขาได้ดำเนินการ อนุรักษ์เต่าทะเลหรือรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาทรัพยากรเพื่อให้มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์ได้นานๆนะครับเราโครงการนี้จึงเป็นโครงการที่ พระองค์ท่านเนี่ยมีสายพระเนตรที่ยาวไกลที่จะช่วยให้เรา มีกิจกรรมในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทยครับ
โดยสายพระเนตรอันยาวไกลในการจัดตั้งโครงการยังเป็นการบ่งบอกว่าประเทศไทยยึดมั่นในสัญญาไซเตสหรืออนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศในการอนุรักษ์สัตว์ทะเลที่ใกล้สูญพันธุ์หรือถูกคุกคามโดยมีข้อกำหนดหากว่าไทยละเลยอาจส่งผลให้ถูกกีดกันทางการค้า และโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลจึงได้กำเนิดขึ้นในพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงนับเป็นการยืนยันว่าไทยให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์อย่างจริงจัง และมีการพัฒนาองค์ความรู้สู่สากลมากขึ้น